สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะง่ายๆ สไตล์ครูวัยเก๋านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การ ใช้ Magic Canva นะซึ่งเป็น ฟีเจอร์ใหม่ของ Canva เขาดูซะว่าเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นเราเข้า Canva เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกที่ Presentation เป็นพื้นที่ว่างเปล่า นะสิบหกต่อเก้านะครับ เราจะประดิษฐ์ตัวอักษรก่อนเนาะ เราจะสร้างตัวอักษรแบบ Magic Canva ทำอย่างไร เมื่อมาสู่หน้านี้ก็คลิกที่ข้อความนะหรือ text เพิ่มหัวข้อเรื่อง นะครับเพิ่มหัวข้อเรื่อง อืม แล้วเราก็จะพิมพ์ข้อความที่เราต้องการ เช่นเราพิมพ์คำว่า create ก็แล้วกันนะครับ เราก็มาเปลี่ยนตัวอักษร การเปลี่ยนตัวอักษรนะ บางทีเราก็อาจจะเลือกข้างบนบนนะ แต่ที่จริงแล้ว โอ้โห มีฟอนต์อะไรให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะเลือกตัวไหนดี เอาเลือกด้านล่างเลย นะครับ มีเนี่ยให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ บางทีเราโอ้ขี้เกียจเลื่อนเนาะ แต่หารู้ไหมว่าข้างล่างๆเนี่ยมีตัวอักษรเยอะแยะให้เราเลือกมากมาย ทีนี้ถ้าเราจะทำให้มันสวยนะ ก็ต้องเป็น ตัวที่หนาๆหน่อย เราสามารถคลิกดูได้นะ คลิกดูแบบได้นะ ยกตัวอย่างเช่น ว่าเราจะเลือกตัวนี้ นะครับนะฟอนต์มันก็จะออกมาเปลี่ยนให้ เดี๋ยวเราดูอื่นนะครับ เอากลมกล่อมไหมเอา shopping mall เนี่ยตัวหนา นะเห็นไหมมีตัวเลือกเยอะแยะเลยข้างล่าง นะครับ อ่าเอา shopping mall ตัวหนา เราก็ขยาย ฟอนต์สักหน่อยนะครับ เอาสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวหนาอ่า ต่อไปเมื่อเราทำตัวอักษรเสร็จเรียบร้อย ยังไม่ต้องใส่สีไม่ต้องอะไรก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีที่ Magic อ่า แล้วก็ไปที่แอปนะครับ เราก็พิมพ์ search หาคำว่านะครับ Magic เอ่อ Magic Morph นะ Magic Morph ตัวนี้นะครับปึ๊บอ่าเราคลิก อ่าเห็นไหม Magic Morph แล้วเราก็เลือกตัวนี้นะครับ Magic Morph พอเราคลิกตรงนี้นะ มันจะขึ้นตรงนี้ให้อัตโนมัติข้อความที่เราจะทำนะครับ แล้วตรงนี้เราต้องการอะไรล่ะนะเราต้องการให้มันเป็นแบบไหน เช่น เอ่อเราต้องการเป็น สี pattern นะครับ สีตัวนี้ แล้วก็เป็นในลักษณะของ บอลลูน สาม ดี อ่าเดี๋ยวดูเราออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Magic Morph ตัวนี้ ก็จะทำรอการประมวลผลอยู่ นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบเนาะระหว่างที่เราพิมพ์ตัวอักษรธรรมดากับที่ใช้ ใช้ Magic Morph ตัวนี้นะครับ ว่าจะแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งตัว Magic Morph ทำได้หลายเลยอ้าวดูมาละเห็นไหมอ่า ขึ้นมาครับเราก็เลือกเอาสมมติผมเลือกตัวตัวนี้ อ่าคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วรอสักครู่มาละเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันเนาะ อ่านี่คือตัวบนนี่คือตัวล่างนะครับ เราจะย่อขยายอะไรก็ได้หมดนะนะก็จะสีก็ รูปแบบตัวอักษรก็จะสวยขึ้นอ่าตัวอักษรทำแล้วรูปรูปทำได้ไหมอ่าเดี๋ยวลองลองมาดูรูปกันนะครับ คลิกที่องค์ประกอบ นะ เราจะค้นหาครับว่า Butterfly ก็แล้วสมมติ Butterfly ดูที่มีสวยๆไหม Butterfly ดูทั้งหมดก็ได้นะครับ กราฟิกเดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้น่ารัก B นะครับอ่านะเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็ลากมานะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกราฟิกธรรมดาเนาะแต่เดี๋ยวเราจะใช้ตัว Magic Morph ตัวนี้ว่าจะทำได้ไหม คลิกที่แอปเหมือนเดิม แล้วก็เรา search หาอยู่แล้วเนาะ Magic Morph ตัวนี้เราก็คลิก อ่าหนึ่งครั้งก็ขึ้นรูปมาให้ เราจะทำเป็นรูปอะไรดีล่ะ รถว่าเอา พิมพ์ภาษาไทยสิจะได้ไหมสีเหลือง ลักษณะเป็นของแบบบอลลูนก็คือตัวนูนๆนะ แล้วก็สามมิติ อ่าสามมิตินะครับ ลองดูว่าจะได้ไหมเราพิมพ์ภาษาไทยดู แล้วก็พิมพ์ Magic Morph ตัวนี้คลิกไป แล้วรอดูการประมวลผลนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะสวยงามไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Canva เนาะ เราก็สามารถที่เอาไปประยุกต์ใช้กับงานของออกแบบ ของเราได้อย่างมากมาย โอ้โหเห็นไหมครับ สวยงาม สวยงาม อ่าเราเลือกตัวนี้ก็แล้วกัน เราเลือกตัวนี้ อ่า เราคลิกหนึ่งครั้งเนาะ ก็จะมานะครับ คลิก อ่า เห็นไหมมาแล้ว เป็นบอลลูน เป็นบอลลูนด้วยนะครับ เป็นตุ๊กตาอย่างนี้ด้วย อ่า เห็นไหมก็จะเป็นการออกแบบ อีกลักษณะหนึ่งนะ โดยการใช้ Magic Morph จะใช้สำหรับตัวอักษรก็ได้ จะใช้สำหรับ รูปภาพก็ได้นะ โดยคำสั่งนั้นจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาไทยก็ได้ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ บอกแล้วนะครับว่าครูวัยเก๋าจะเป็นการเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋า ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ